สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Lek Art Gamer TV นะครับผมกับผม Lek Art นะครับ เกมที่คุณรับชมอยู่นี้ก็คือ Call of Duty 2 นะครับ นี่กว่า เล่น Easy แล้ว ก็หาว่าอ่อน ประมาณนี้แหละ โหลดนานยัง 1942 อะไรกันเนี่ย โอ้ เฮ้ยอย่ามัวแต่นอน มาทำมาหากินกันหน่อย เฮ้ยแวะตลาดแวะตลาด เหมือนชุดลูกเสือเลย ชุดลูกเสือ ลูกเสือ แต่นี่เขาไม่ใช่หมวกลูกเสือนะ อ้าว โถกรรม เฮ้ย เตรียมตัว จะยิงทำไม เฮ้ย อ้าว ทำไมกลับมาที่เดิมวะก็แปลกนะ เออ แล้วที่เกิดการกระตุกที่ไหน เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 ลงดิ ดี ดี โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ข้างบนนั้นน่ะ อุ้ยโอ้ย โอ้ย อะไรกันเนี่ย หัวแมว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้โหบูถึงที่เลย เฮ้ย เฮ้ย ปึ๊บ <laughs> ยิงร้องโคตรที่อ่ะ เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าหลบหน้านี้ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห วิ่งเลย วิ่งเลยครับผมเข้าชมครับ อุ้ย เฮ้ย โอ้ย ลูกเสือ ลูกเสือแล้วมาจับตูดขวายืดซ้ายมาจับตูดเข้ามา โอ้ยจะตายจะตายจะตาย กำ มาแล้วก็มาต่อ ไม่ตายอุ้ย เฮ้ย ระวังระเบิด โอ้ วิ่งไม่ได้วิ่ง เฮ้ยใครอ๋อเพื่อนเรา อื้อโดนยิงถัง โอ้ย อือหือ อื้อ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์คับขันเฮ้ย headshot ใคร headshot อ่ะโอ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้ยอย่ายิงอย่ายิงจะตายจะตายอุ้ยเอาแล้วใครเปลี่ยนปืนอะ โอ้โหปืนนี้ ปืนนี้ก็ปืนนี้วะ อุ้ยอุ้ย เต็มเต็มเต็มหน้าเต็มหน้า เต็มหน้า ตกใจหมดเลยเมื่อกี้นะ นี่ โอ้โห เฮ้ย อืม ยิงโอ้โห โคตรทะลึ่งอ่ะ เฮ้ย ผมก็ไม่ได้ลามกอะไรขนาดนั้นนะครับ เฮ้ย เปลี่ยนปืนนี้จะหวานแมวเลย เออ ตอนนี้ รีบมาส่ง อุ้ยอุ้ย ยืนกันเท่เหลือเกินเร็ว เอาให้เกมเอาให้จบ chapter แรกเลย เอาไปเลยนะฮะจะ มาเลยเดี๋ยวรู้เลยเหนื่อยใจจริง อุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยยังไม่ตาย โอ้โหโคตรจี้อ่ะ โอ้ย เฮ้ยพวกมึงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโห มาแล้ว โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง ตายตายอีกแล้ว โอ้โหครับนี่ผมเล่นกากเกิน มาแล้วก็มาต่อนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเหสิครับ มา โอ้ย ตรงไหนตรงนี้มีคนเยอะคว้างระเบิดไปแล้ว ปุ้ม เสียงเหนื่อย เหนื่อยใจจริงโอ้โห โอ้โห วางระเบิดไปแล้ว บูม เก็บ Let's go let's go พอ ไปกันต่อ ทางนี้นะครับ ฮะ โอ้โห โอ้ยิงปวดตัวอีก โอ้ยเคลียร์ชายลูกเสือ ทหารลูกเสือเฮ้ย เฮ้ยแบ่งมั่งดิโอ้กินคนเดียวเลย ลูกเสือ ลูกเสือห้ามกินไม่ได้เหรอ จบ chapter ไปแล้วครับ ผมก็จบเพลงลังกาไปแค่นี้สวัสดีครับ